ทัพราศีธาตุดินน้ำลมไฟโคจรมาเจอกัน ทัพแรกราศีธาตุดิน นำทีมโดยราศีมังกรเซ็กซี่สตาร์ดาวค้างฟ้ารุ่นพี่ต่ายเพ็ญพักสิริกุล ราศีพฤษภเด้งเด่นเห็นแต่ไกลกับพิธีกรหน้าใหม่ขนตางอนหนูแหวนปวริศาเพ็ญชาติ หนุ่มราศีกันมาดเนียบคุณชายจากไฮแมกกาซีนอานันทวีปชยางกูลณอยุธยา ทัพราศีธาตุน้ำ นำทีมโดยราศีพิจิกนักวิจารณ์ปากกรันไกถ้าเจไม่ถูกใจใส่ไม่เลี้ยงอ่อนนภากฤษฎี ราศีมีนพ่อกระรอกน้อยแสนกล the winner แห่งบ้าน AF และพระเอกหน้าตีราศีปูอ้วนรังสิตศิรนานนท์ ทัพต่อมาราศีธาตุลม สาวเมถุนคุณแม่หน้าอ่อนวัยหัวใจกระโปโลนิโคปานพุ่ม ราศีกุมผู้มีเสน่ห์ปลายจวักสาวรักสาวหลงต๊อบปติญญาควรตระกูล และราศีตุลกุนซือสมองใสแห่งวงการ organizer ตือสมบัติสระคิระสาโรธ ทัพสุดท้ายร้อนแรงราศีธาตุไฟ คุมทีมโดยสิงห์หนุ่มรุ่นใหญ่แต่หัวใจกุ๊กกิ๊กไพโรจน์ใจสิงห์ ตามด้วย makeup artist ฝีมือครูราศีธนูเป็ดอภิชาติดรเศรษฐาพร และราศีเมษหล่อสะอาดมาดดีตรงข้ามกับคนนี้โดยสิ้นเชิงบอลเชิญยิ้ม เสริมความเผ็ดร้อนกับพิธีกรสาวแซ่บซ่าซุยพรณภาเทพธินกรและโหนดังฟันธงหมอลักษณ์เลขานิเทศในศึก 12 ราศี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ศึก 12 ราศีศึกที่ทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้นะคะเราเปิดรายการมาแบบแปลกแนะนำตัวนะคะ ผู้ร่วมศึกใช่
สี่ธาตุ
เกี่ยวอะไรกับเราคะดินน้ำลมไฟ
ต้องเกี่ยวครับคุณสุยอย่างธาตุดินเนี่ยหนักแน่นมั่นคงจริงจังประดุจดิน
ค่ะ
น้ำ เลื่อนไหลแต่มีกรอบน้ำต้องอยู่ในคลองหรือในขวดหรือในแก้ว
ค่ะ
มาไฟมุ่งมั่นตั้งใจขยัน เล่าร้อนราศีธาตุลมหลากหลายร้อยอารมณ์ไม่ใช่กระล่อนแต่เฉลียวฉลาด
ศึก 12 ราศีมีคำถาม 2 ข้อใครตอบถูกมากที่สุดเข้าไปสู่รอบติ้วทองคำถ้าดวงเจ๋งรับไปเลยทองคำหนัก 5 บาท ร่วมเปิดศึกโดยไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ ดื่มความสดชื่นคืนสมดุลด้วยคุณค่าธรรมชาติกับผลิตภัณฑ์จากเฮลตี้เมด วุ้นเส้นตราต้นสนจะอุ่นซ้ำหรือปรุงนานก็ยังเหนียวนุ่มทานอร่อย โลชั่นกันแดดสูตรน้ำซันเพลย์ SPF สูงสุด 130
เดี๋ยวเรามาเปิดศึกรบกันเลยดีกว่านะคะข้อที่หนึ่งถามว่า ราศีใด นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นซ่าที่สุด
อยู่ๆนะนั่งอาจจะสับประงกเมื่อคืนไม่ได้นอนมา
ค่ะ
แต่พอแบบขยับปุ๊บปุ๊บโอ้โหกระฉับกระเฉงเหมือนเครื่องติดรอเลยอ่ะ
เหมือนคนละคนเลย
เหรอ
เขียนคำตอบเลยนะคะ
ไม่เป็นหลับ
คุณชายนะคะ
ราศี
พฤษภ
เขากระฉับกระเฉงแล้วก็ ไม่คิดว่าเขาจะนิ่งได้
คือตื่นปุ๊บก็พูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเผื่อหลับอาจจะนิ่งน็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะพูดเยอะเป็นนึงป่ะ
ใช่ไหมสลบไปเลย
ตามมาที่ พี่โรดของเรา
โอ้
พี่โรด
สวัสดีน้องสวัสดีน้อง
คิดว่าเป็นชาวราศีไหนครับ
ท่านนิ่งเป็นหลับขยับเป็นซ่าต้องมังกรสิครับคุณตายครับ คือลักษณะแบบมังกรนะครับ คือยังไม่มีอะไรก็เหมือนลักษณะหลับอยู่แต่ใครอย่าไปแย่นะครับ
ครับ
ลักษณะ
คนอายุใกล้เคียงกันจะรู้ใจกัน
มาที่คุณอ้วนบ้างนะคะตอบว่าราศี
มีน จากเพื่อนผมนะครับก็อย่างเงี้ยครับเวลาอยู่นิ่งๆก็หลับ เวลาขยับทีนี่ซ่ามาก
จริงป่ะออฟ
ดูนี่
จริงไหมคะ
อันนี้ <laughs> อันนี้ก็คือปลาใช่ไหมครับ ปลาเวลาอยู่นิ่งๆก็เหมือนหลับ
มันจะบอกงั้น
เวลาขยับนี่รวดเร็วมาก
แต่นี่เหมือนหลับตลอดเลย
มาที่นิกกี้บ้างตอบว่าราศี
แคนเอ้ยเจมีไนน์
อันนี้นะคะ
ค่ะ
ปกติแบบหลับ
ก็หลับอะค่ะ
แล้วเวลาขยับอะคะ
ขยับก็ยังหลับอยู่บางที
เขาบอกว่าเอาซ่าที่สุด
แต่ตื่นมาก็คึกอะค่ะ
ก็คึกได้
ค่ะ
แต่ก่อนกี้เขาเป็นนักร้องไง
ค่ะ
แต่ร้องเพลงใช่ไหมนั่งรถไปก็นิ่ง
แถวบ้านไม่เรียกหลับเขาเรียกว่าน็อกไปเลย น็อกไปเลยแล้วพอตื่นมาก็ต้องแบบ กึ้งขึ้นเวทีทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคงติดเป็นนิสัยอยู่บ้านก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
มาที่หนูแหวนบ้างนะคะตอบว่าราศี
พี่ต๊อบวันนี้เป็นวันแรกที่ได้เจอพี่ต๊อบแบบเต็มๆรู้สึกพี่ต๊อบคึกมาก
เป็น
ได้ข่าวใช่หมายถึงว่าได้เจอกันนานๆหน่อยธรรมดาจะแบบวุ๊บแป๊บวุ๊บแป๊บผ่านไปผ่านมา
ประทับใจพี่ต๊อบไหมคะ
ดูแล้วพี่เขาเป็นคนเร้าใจไหมฮะ
โอ้โหเร้าใจมากทำขนมอร่อยด้วยพี่ต๊อบอย่าลืมขนมมาส่งนะคะ
แน่นอน24 ชั่วโมง
มาที่คุณบอลบ้างตอบว่าราศี
มีน ตอนแรกคิดว่าเป็นพี่ต๊อบ แต่ทีนี้วัยพี่ต๊อบเขาเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงที่ขาลง อยู่ในวัยขาลงเคยคึกมาแล้ว แต่ว่าก็ยังคงความคึกไปเรื่อยๆ แต่ยังออฟเขาเนี่ยเขาอยู่วัยคะนองวัยกำลังกินกำลังนอน กำลังให้แฟนคลับสงสาร ขนาดอัดรายการยังหลับเอาตาเล็กดีกว่า
มาที่พี่เตอบ้างนะคะ
คือตอนแรกนี่ก็มองไปหลาย ๆ คนนี่นะก็ดูพยายามจะมองว่าใครยังไงแต่ก็มองไปมองมาก็ว่าน่าจะเป็นตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจริง ๆ เป็นคนที่แบบ hyper มาก ๆ เลยอย่างเงี้ยแต่เวลาหลับก็หลับเลย
หลับเป็นตาย
หลับเป็นตายไปเลย แต่พอตื่นขึ้นมาแล้วจะแบบ อยู่กับที่ไม่ได้
โอเคค่ะตอบว่าเป็นราศีตัวเองต้นนะคะ โอเคครับเดี๋ยวมาดู มาที่พี่ม้าไม่เปลี่ยนแล้วนะ
แม่คนนี้สี่รอบแล้ว
นี่ตอนแรกดิฉันเขียนว่าราศีสิงห์ก็คืออาไพโรธที่เขียนดูตามลักษณะของอาเวลาแกไปไหนอะไม่ทำอะไรกัน
ไปตามวัย
พุงแกอย่างเงี้ยเหรอ ว่าอาเข้าฉากเฮ้ย เล่นได้เล่น
นี่คุณม้าครับ พุงนี่ไม่เคยเป็นอุปสรรคนะครับ
แต่ว่าดิฉันมาเปลี่ยนใจค่ะดิฉันขอทายเป็น
ราศีแม่
ผิดนะครับ ผมบอกได้เลย ถ้าทายผมอ่ะ คนอย่างผมอ่ะ ไม่ได้นิ่งเป็นซ่า นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน แวะทุกที่ทุกปั๊มครับ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นไง เห็นไหม
ไม่แน่ มาที่พี่เป็ดบ้างนะคะ ตอบว่าราศี
เคยทำงานกับลูกแหวนลูกแหวนมาเดินแฟชั่นโชว์เนี่ยชีก็มาจากมหาวิทยาลัยถือหนังสือหอบหนังสือกองโตมานะหน้าก็เข้มมาจากมหาวิทยาลัยแล้วนะมาถึงก็แต่งเขาบังคับให้ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าเข้มอยู่ยังไงพอแต่งเสร็จปุ๊บแม่หนูแหวนที่หนังสือหมดเลยฉันจะต้องเป็นคนเก็บหนูแหวนเรียนหนังสือนะลูกอย่าไม่ได้เดินมาอย่าหลงเพลินกับวงการแฟชั่นมากเกินไป เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นกรณีนี้ ก็คือเธอไม่เคยสนใจอะไรเลย
อ้าว
กลายเป็นอะไรกันล่ะ
ตีโจทย์ผิดหมดเลยมึง
นี่ อธิบายอย่างนี้หนูแหวนเขาจะมาด้วยความคึกคักแต่พอมานั่งปุ๊บเนี่ยมันเหมือนนั่งแต่งหน้าแล้วตัวเองหลับไงหนังสือกระจัดกระจายประมาณนี้ได้ไหม
ตามเก็บ
ฉันไม่เคยเห็นนางแหวนหลับเลยฉันเห็นพอนั่งปั๊บอะไรเงี้ย ฉันอยากรู้เธอเอามาจากไหน
จากพี่ม้าไงคะ
แสดงว่าหนูแหวนมาผิดทางตลอดชีวิต อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกนะ
ผมว่านะเราเปลี่ยนชื่ออีกสักพักเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นรายการตลก 12 ราศี
พี่ต่ายตอบว่าราศีอะไรคะ
มังกร
คือจริงๆแล้ว จะเหมือนที่อภิโรจน์บอก คือถ้านิ่งปุ๊บนี่คือพี่นอนเลย หลับแต่ถ้าตื่นมาปุ๊บต้องหาเรื่องทำอ่ะคืออยู่กองถ่ายค่ะเพราะว่ากองถ่ายเนี่ยจะเป็นเวลาที่รอ ปุ๊บมันจะนานมากจะทำให้ตัวเองเบื่อก็จะหากิจกรรมทำ
คือเล่นละครแล้วไม่คบคนในกอง
ไม่คบกับใครเลยค่ะเพราะก็ไม่มีใครคบด้วย
เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ต้อง
ไม่ได้แล้ว
พี่ต๊อบตอบว่าราศี
อ้าวไม่ฟังเหตุผลเลยเหรอ
อ้าวตอบก่อน
ราศีมังกรราศีกุมจะคล้ายๆกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็เป็น แล้วก็นิ่งเป็นหลับขยับเป็น
สุดท้ายแล้วมาที่น้องออฟบ้าง ตอบว่าราศี
ธนูครับพี่เป็ดครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าราศีธนูเนี่ยออฟวิเคราะห์มาแล้วว่า ถ้าเกิดวางไว้เฉยเนี่ยจะไม่รู้นิสัย แต่ถ้ายกแต่ถ้ามีใครง้างเนี่ยจะซ่า
อะไร
นี่เธอมาวิเคราะห์ฉันตอนไหนยะ
เพราะว่าพี่เป็ดเคย
ว่าเธอต้องมาวิเคราะห์กันใหม่นะถ้าอย่างนั้น
เพราะพี่เป็ดเคยไปซ่าในบ้านอะคาเดมี่มาแล้ว
ไปเยี่ยมบ้านไง นิ่งเป็นหลับ
นิ่งเป็นหลับ
ขยับเป็นซ่า
ขยับเนี่ยซ่าเมาทั้งวันแล้วฮะ
ก็เลยมีปากเป็นอาวุธ
เมาแล้วเงินก็โอเคนะน้อง
อยากรู้หรือยังคะว่าใคร
อยากรู้ครับ
และคำตอบของข้อนี้นะครับ ราศีที่นิ่งเป็นหลับ ขยับ เป็นซ่านั้น ตามตำราท่านจารึกไว้ว่าเป็นชาวราศีมีนฟันธงครับ
ถามแต่ว่าเป็นคนที่มีสองบุคลิกหรือเปล่าเวลาแบบ หลับก็หลับเวลาตื่นขึ้นมาก็แบบ energy มาเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เป็นว่าถ้านิ่งเนี่ย จะหลับหรือไม่หลับก็ดูเหมือนหลับอยู่ดีฮะ
เพราะ
ว่าเราเป็นคนตาตี
คือคนเกิดราศีมีนเนี่ยมีลักษณะของโลโก้ประจำราศีคือปลาสองตัวที่ว่ายสวนทางกัน
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะมีคนถามว่าอ่ะเมถุนก็สองคน
ใช่
แต่สองคนนั้นไม่ได้ว่ายสวนทางกันสองคนนั้นหันหน้าเข้าหากันนะราศีเมถุนนะ เพราะฉะนั้นราศีมีนแปลว่า จะมีความต่างกันระหว่างขั้วเหมือนขั้วบวกกับขั้วลบสิ่งหนึ่งมุ่งไปทางขวาอีกสิ่งหนึ่งมุ่งไปทางซ้ายนั่นแปลว่าในบางบุคลิกของตัวออฟเนี่ย จะเป็นนิ่งเงียบสงบวางเฉยเยือกเย็นแต่บางบุคลิกนั้นจะแบบซ่าสุดๆไม่ได้ซ่าแบบแค่หน้าที่มันจะมีความมันในอารมณ์แห่งความซ่านั้นด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูบุคลิกที่หนึ่งของออฟดีกว่าว่าเป็นอย่างไร
นี่คือออฟใบละอ่อนที่เพื่อนเรียกว่าน้องดาวดาวซินโดรมนะจ๊ะเพราะหน้านิ่งๆเหมือนหลับตลอดเวลาแต่พอมาอยู่บ้าน AF ก็ยังชอบหลับเหมือนเดิมหลับแม้ตอนที่เต้น
มันตี บอกแล้วว่า ทำอะไรก็ตามมันจะดูเหมือนหลับอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ แล้วในความนิ่งนั้นคิดอะไรอยู่
คิดถึงพี่สุย
ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันเลย
แต่ติดตามอยู่ตลอดครับ
อุ้ยจริงเหรอ
นี่สวยไม่สวยไม่สวย
นี่ ยังมีอีกบุคลิกหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูกัน
อะไรครับ
กอดเด็ก
พ่อกระรอกน้อยแสนกลขวัญใจแม่ยกพอขึ้นเวทีขยับแข้งขยับขาก็ซาสุดๆจะซาแซบแค่ไหนไปดูกัน
เชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รัก
เป็นคนที่มีสองบุคลิกชัดเจนมากๆเลยแล้วอย่างเงี้ยบุคลิกไหนที่เป็นตัวจริงของเรา นิ่งๆหรือว่าซ่า
คือเอาคิดว่า ซ่านะฮะ
ซ่าใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดได้อยู่บนเวทีเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรแบบเหมือนองค์ลง
เหมือนมีอะไรไม่รู้มาสิงว่าเราจะต้องเต็มที่
เราก็จะกลายเป็นกระรอกน้อยแสนกลทันที
อยากรู้จังกระรอกน้อยแสนกลเป็นยังไงวันนี้ต้องโชว์ นะ
รักกี่คนกี่คนก็รัก จะทำอะไรก็กักมันชักจะยุ่งกันใหญ่ โอ้แม่ปลาไหลจับไม่ทันก็นิทานตำนานยุคใหม่ปวนหัวใจอยู่ทุกวันจับไม่มันแล้วก็คันไม่ตายคนนะคนนะไม่ใช่รถไฟจะหนีเท่าไรเดียวก็ต้องเจอกันรักกับพี่คนเดียวดีกว่าทำไมประมาณเดียวเดียวก็ผูกพัน
ข้างหลังนี่เป็นลมไปแล้ว
โอ้ยคอแก่อยากกินหญ้าอ่อนโว้ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
องลง
อ๋อองลงฮะคิดว่าเวทีเนี่ย
ในฐานะที่เป็นแฟนคลับของน้องออฟเนี่ยนะถามดีกว่าว่าให้คะแนนเท่าไหร่
อ๋อกี้เคยพูดออกอากาศแล้วนะคะ
ใช่ไหม
ตอนรายการสดเลยแล้วก็จริงๆเขาบอกว่าห้ามแบบ ห้ามพูดว่าชอบใครอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็บอกว่าหลงรักคนที่ชื่อออฟอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็กรี๊ด เพราะว่าในฐานะที่เป็นศิลปินเนี่ย
มีลูกแล้วนะ
ในฐานะศิลปิน
ไม่จริงอ่ะวันนั้นเห็นลุกขึ้นยืนตบมือใหญ่เลย
ไม่มา
แคเดมี่อ่ะ
รายการเขาก็ยังไม่ตื่นรายการ
ขออนุญาตครับพี่แมวครับขออนุญาตครับ
พี่แมวยังนอนอยู่ไม่เป็นไร Anyway พูดอะไรนะลืมแล้วว่ะ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
อ๋อกี้เห็นว่าเขา born to be นะคะเขามีของ แบบเป็น artist นะคะเขาเป็นแบบ
อ๋อพี่ไม่มีของพี่ก็ born to be เหมือนกัน
อะไรพี่ ให้10ค่ะ
เย้
คืออาจจะมีหลายคนโต้แย้งว่าคนเป็นศิลปินเนี่ยเมื่อไปอยู่บนเวทีแล้วต้องแสดง แต่เขาเนี่ย อายุไม่มากนะแต่การแสดงเขาเนี่ยมีจิตวิญญาณผสมเหมือนเคยเป็นมาแล้วตั้งแต่ชาติหรือภพแต่ปางก่อนมันคุ้นมันไปได้เองเลยอย่างฉับพลันไม่ต้องฝึกนาน
อันนี้เรียกว่ามีพรสวรรค์
ใช่เขามีสิ่งนี้รักษาสิ่งนี้ให้ดีเพราะวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นขวัญใจของคนไทยฟันธง
ครับ
และตอนนี้นะคะมาสรุปคะแนนกันนะคะผู้ที่ตอบถูกข้อนี้นะคะก็คือคุณอ้วนแล้วก็คุณบอลค่ะ ช่วงหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรและเป็นเรื่องของราศีไหนนั้นต้องติดตามหาคำตอบได้ในช่วงหน้าค่ะ
อีกสักครู่ครับ
และตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงที่2แล้วนะคะเรามาสรุปคะแนนกันก่อนดีกว่าตอนนี้นะคะผู้ที่ได้คะแนนก็คือคุณอ้วนแล้วก็คุณบอลนะคะ
สองท่าน
คำถามที่2นี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดคนราศีนี้นะจะไม่ทำแบบเหมือนที่คนอื่นเขาคิดกันคำถามที่2นะคะราศีใด แปลกแหวกตลาดที่สุด
ราศีเนี่ยจะมีความคิดและการกระทำที่แหวกแปลกแหวกตลาดที่สุด
แหวกตลาด
แปลกปุ๊บเดิน
ไม่เหมือนใคร
ก็แหวกให้เลย
ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยทำมาก่อน
เอาที่แปลกที่สุดแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคำตอบกันก่อนนะคะจากที่คุณบอลนะคะตอบว่าราศี
กุม เอานี่ว่ะคนดีกล้าทำผมอย่างนี้เหรอ
ไหน ชมหรือด่าวะ
ล้อเล่นล้อเล่นเอางี้ดีกว่าไม่ต้องอะไรมาก
ยังไม่ตอบอีกเหรอ
ดูรองเท้าเนี่ย เหมือนกันที่ไหนน่ะ
แปลกนะแปลก
แปลก
มากสองข้างไม่เหมือนกัน
แปลกเปล่าใส่มาผิดนะแปลกไหม
สองข้างไม่เหมือนกันดูแหวนบ้างนะคะตอบว่าราศี
ไม่ได้ก๊อปปี้พี่บอลมานะคะนี่คิดเอง
ไม่จำเป็นต้องก๊อปเลย
แต่รู้
ใช่แล้ว
ดูว่าเป็นคน
ที่โดดเด่นมีสไตล์ไม่เหมือนคนอื่นมากๆกิ๊บเก๋ยูเรกาอันนี้ชมนะคะพี่ต๊อบค่ะ
คุณนิกกี้ตอบว่าราศี
เอาเลยนะคะมั่นคงค่ะ
แล้ว พี่ต๊อบอีกแล้วอ่ะมาแรงมากเลย
ไม่มีใครแปลกไปแบบพี่ต๊อบค่ะตั้งแต่หัวจนเท้าเลยค่ะดูสิคะพี่ว่าไม่มีอะไรของเขาที่ไม่แปลกอ่ะ
มันได้อ้วนมากค่ะ ราศี ต้น พี่เตอร์
ก็
แปลก
พี่ตือเหรอ
ใช่งานอย่างเขาทำงานอย่างเงี้ยเขาต้องมีความคิดที่แบบว่าเปลี่ยนแปลกๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
น้องอ้วนอยากกินของแปลกไหมจ๊ะ
มาที่พี่โรจน์
คราวนี้เธอต้องตกใจแน่ๆเลยสวย
อันนี้ครับ ราศีสิงห์ครับ
พี่โรจน์ของตัวเอง
ครับอย่างคุณต๊อบนี่เขาแปลกภายนอกแปลกธรรมดาเราก็ได้ลึกๆข้างใน คือเป็นคนแบบลักษณะแบบว่าชอบของแปลกตั้งแต่เล่นหนังเล่นอะไรมาเป็นพระเอกมาเป็นพ่อจาก นั่นธรรมดามาเป็นตลก
เดี๋ยวก่อนนะจากพระเอกมาเป็นพ่อเดี๋ยวพ่ออาสูงวัย
อ้าวสาเหตุที่เล่นเป็นพ่อเพราะว่าไม่รู้จะเล่นเป็นลูกใครไงเราก็ต้อง ไม่เราต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนบุคลิกตัวเองคือแปลก
มาที่คุณชายบ้างนะคะ
นะเขียนหนังสือทำหนังสือมามาก
ระยะ ชื่อเป็นพี่ตือเพราะว่าทำงานในวงการ พูดเป็น organizer ก็ต้องทำอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวแตกต่างจากคนอื่นทั่วไป
คือคำว่าแปลกแหวกตลาดแปลว่าเหมือนเกือบจะหลุดโลกหรือไกลเกินกว่าคนธรรมดาจะคิดนะ
จริงๆเขาก็เกือบหลุดแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ
ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่
ไม่แต่งตัวก็
เที่ยวไปอยู่ศรีธัญญาเลย
ขอบคุณนะคะ
นี่เขาหัวเราะกันสนุกสนานนะแต่วิเคราะห์นั่งงงอย่างเดียวเลย
มันจะหลับอ่ะถ้าทางคุณจะหลับ
ตอบว่าราศี พี่ต๊อบมาแรงเนาะ
เขาเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่เองบอกว่าอยากกินขนมอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้ทาน แล้วรสชาติไม่เหมือนใครก็เหมือนกับราศีกุมนะกุมอย่างเดียวไม่ให้ใครเห็น ใช่กุมอยู่เลย
ตลอดเลยมาที่ เจ้าของราศีที่โดนกล่าวขวัญมากที่สุดแต่ว่าราศี
ตัวเอง มีความมั่นใจมากว่าเป็นเจ้าแม่
คนอื่นต้องถูกหมดทุกคนเลย
เจ้าแม่
คนเดียวแน่ๆเลยอ่ะ
คิดคำโน่นน้ำนี่น้ำนั่นตลอดเวลา
แล้วเคยไหมในขณะที่คิดแล้วไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าบ้า
โอ้อาจารย์เหรอ
อะไร
ตุย มุมนู้นเขาเปิดเวทีตลกเหรอ
มันไม่ยอมตอบอ่ะ
ความคิดพี่ทำไมมันช้าจังเนี่ย คนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วความคิดไม่มีอีกแล้วเนี่ย กำลังดูตัวเองอยู่ไงกำลังดูตัวเองว่าเฮ้ยกูประหลาดหรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ
ไม่จริงๆความจริงคือก็ดูไปเพื่อนๆทุกคนก็เป็นโรคเป็นประหลาดหมดเลย
ไม่ยอมตอบอ่ะ
ไอ้อย่างคนอื่นเขาประหลาดไอ้คนอื่นเขาประหลาดพี่แปลก
ฉันจะไปชกกับฉันข้างนอกเลยดีกว่า
มาที่พี่ต่ายบ้างนะคะ นี่เป็นของพี่ต๊อบเลยเนี่ย
เท่าที่เคยอ่านประวัติ ในหนังสือเวลาพี่ต๊อบให้สัมภาษณ์เขาน่าจะเป็นคนประหลาด
พ่อแม่สนับสนุนด้วย
ให้แปลก
ให้ประหลาด เขาบอกไหนๆก็ไหนๆแล้วลูก
มาที่พี่เป็ดตอบว่าอะไรคะ
อันนี้แน่ๆถูกแน่ๆถูกแน่ๆ นี่แบบเป็นการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวในช่วงชีวิตหนึ่งเขาสามารถทำให้คนปกติเนี่ยช้ำอกช้ำใจเสียอกเสียใจมาเยอะแล้ว
โดยเขาหน้าตาเฉยเลย
เอาเลยสิกู
ว่ามันก็สร้างบาปสร้างกรรมนะเนี่ย
กลัวจริงๆคุณคะ ดิฉันว่าดิฉันคงผิดอยู่คนเดียว
แน่ๆเธอผิด
พี่ม้าตอบว่า
มันแปลกตรงไหนเนี่ยพี่ต่ายเขาแปลกตรงไหน
อ้าวนี่ถึงพี่ม้าเหรอ อ้าวนี่มีต่อเต่า เขาถึงพี่ม้าแล้วเร็ว เราตายขึ้นโครงต่อเต่าไม่รู้ใคร
ฉันก็สลับว่าฉันจะเขียนชื่อตัวเองหรือเขียนชื่อตั้ม
ตายแล้วไปคุณเลย
พี่ม้าทำไมตอบพี่ต่ายคะ
ที่เป็นคุณเพนพักเนี่ยนะฮะ เท่าที่ดิฉันรู้จักมาแล้วก็เห็นชีวิตเขาดำเนินมาตลอดเนี่ยแปลก เขาดำเนินชีวิตแปลกไม่มีใครรู้หรอกมีคนมาให้สิ่งต่างๆนานาในเรื่องเกี่ยวกับความสุขความสบายโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยยังไม่
เอา
เอาแบบประเภทที่แบบว่า
จบแล้ว
ที่ชอบเหนื่อยยากชอบบำรุงบำเรอเหนื่อยเช็ดถูไม่พอต้องปนเปื้อนดิบัตรเขาอะ
ขอโทษนะ
แปลกไหม
นี่คืออธิบายความแปลกหรือว่าสาวไส้เพื่อน
มาที่พี่ตือ
เอาละ
ใจได้ยังพี่
อ้าว
ตอบว่าราศี
ใช่แล้วใช่ใช่ตัวเอง
วินาทีสุดท้ายเลย
ไม่เพราะว่าจริงๆนี่พูดตรงๆนะก็มองไปตอนแรกนี่มองเป็นน้องต๊อปอยู่นะแต่ก็มองไปมองมาก็มานั่งนึกถึงตัวเองว่าเอ๊ะ
ใช่แปลก
เราก็เป็นคนเพี้ยนเป็นคนทำอะไรอุบาทอุบาทตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
อุบาทที่เลน
ไปชกกันก่อน
พี่ตึงนิดนึงว่าในฐานะที่เป็นนักจัดงานอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะคะมือทองเลยถามว่างานไหนที่คิดว่าตัวเองทำแล้วแปลกที่สุด
งานที่ชวนคุณต๊อบไปทำยกทรงการกุศล
ยกทรงการกุศล
ทำบราคือเราก็จะเชิญคนดังๆมาคนดังในเมืองไทยมาแล้วก็เชิญเขามาออกแบบบราให้น้องแหวนก็มานี่ใช่ไหมน้องแหวนยกทรงน้องแหวนก็เป็นแหวนทั้งงานเลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือของต๊อบเขาก็ทำเป็นขนมอะไรเงี้ยแล้วทำหาเงินช่วยการกุศล
ตอนนี้นะคะเราจะมาเฉลยกันแล้วนะคะว่าราศีใดเนี่ยนะคะแปลกแหวกตลาดที่สุด
และคำตอบของข้อนี้นะครับราศีที่แปลกแหวกตลาดมากที่สุด ตามตำราท่านจารึกไว้ว่า เป็นชาวราศี จารึกไว้ว่า เป็นชาว ราศีกุม
คิดว่าตัวเองเป็นคนที่แปลกไหมพี่
แปลกครับ
ใช่ไหม
ชีวิตมีขายคนแปลกนี่แหละ
คนเกิดราศีกุมจะมีความแปลกแหวกแนวในมุมหนึ่งที่น่าสนใจคือมักคิดอะไรไกลกว่าชาวบ้านเขา แล้วตัวเอาตัวเองเข้าไปทดลองและคลุกคลีและไม่สงสัยในสิ่งที่จะนำเสนอออกมาแต่คนบางคนแปลกแล้วยังบอกดูดีไหมเป็นไงบ้างคนบางคนยังงงแต่คนเกิดราศีกุมไม่สนใจเลยทดลองพิสูจน์แล้วนี่คือดีที่สุดเองสนใจสนไม่สนอย่ายุ่งกับข้านี่คือความเป็นราศีกุมที่แปลกที่สุด
พูดถึงพี่ต๊อบแล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงทรงผมเสื้อผ้าโดดเด่นมาก่อนเพราะเพิ่มเยอะมากเลยแต่ที่โดดเด่นแล้วก็แหวกตลาดจริงๆเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของขนม นะคะใครๆก็รู้ว่าพี่ต๊อบเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขนม
ร้านขนมของคุณต๊อบขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยเพราะของเขาดีจริงๆไม่เชื่อลองดูอาการของแต่ละคนสิครับว่าอร่อยแบบเต็มสองไม้สองมือกันเลยทีเดียว
มันแพงมันแพง
ใส่กล่องเอาใส่กล่องเอาใส่กล่อง อะไร
ตอนทำขนมเนี่ย การที่คิดว่าสูตรนี้คนจะกินไม่กินเนี่ยคิดจากอะไร
ปัจจุบันขนมไทยเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่คนลืมอ่ะ แล้วคนแบบ take for granted ว่ามันเป็นขนมธรรมดาแต่เขาลืมไปว่าอันนั้นแหละคือสิ่งที่อร่อยแต่คนสมัยก่อนทำจะอร่อยกว่าคนสมัยนี้เพราะเขาพิถีพิถันกว่ากันคุณ
ใช่
อาหารมันศิลปะ ศิลปะที่ถูกลืมอะฮะมันก็เลยเอามาทำให้มันเป็นศิลปะ
ดึงตรงนั้นออกมา
ใช่
ชีวิตครอบครัวอะไรเนี่ยคือมันคือชาตินี้นะไม่ต้องทำอะไรก็มีกินมีใช้เป็นจนตายผมว่านะพ่อแม่ตอนที่ทำเนี่ยเขาคงกุ้มใจเหมือนกันแหละเพราะว่าไปกู้ยืมเงินเข้ามาเท่าไหร่นะ
โอ้ยประมาณ20กว่าล้าน30 ล้าน
อ๋อใช่
ไปยืมไปบอกพ่อพ่ออยากเปิดร้านขนมขนาดขายอะไรทั้งร้านขายแค่นี้ก็ประโยคแรกที่พ่อให้ก่อนคือมึงบ้าเหรอ ไอ้คติอย่างเดียวคือว่าโอเคเราไม่สนใจว่าลูกจะ เจ๊งหรือจะยังไงแต่ลูกมีความคิดอยากทำมาหากิน เราสนับสนุน
สนับสนุนในความคิดของความตั้งใจอยากทำโดยไม่รู้ว่าจะมีกำไรไม่มีกำไรยังไม่รู้เลย
แต่
ในครั้งแรกที่เปิด5 เดือนคืนทุน
ได้ข่าวว่าตอนนี้นะคะขายดิบขายดีนะคะจนกระทั่ง ได้เงินกลับคืน10 ล้านบาท
แก10 ล้านบาทนะมีเงินของฉันอยู่ในนั้นด้วยนะ
พี่ต๊อบเอาเงินไปคืนให้คุณพ่อคุณพ่อมีความรู้สึกไงฮะ
พ่อดีใจมากลูกทำอย่างที่รับปากไว้
อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าเงิน10 ล้านนี่คุณพ่อไปแล้วก้อนแรกแล้วคุณพ่อเนี่ยรับไว้ แต่มีของขวัญให้ตอบแทนกลับมา
นะใช่ในทันทีเลย
นะใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูของขวัญที่คุณพ่อให้พี่ต๊อบนะคะ
โอ้ยให้ของขวัญอย่างนี้กันเลยเหรอ ฉันอยากเป็นลูกพ่อเธอจังเลย
มีตุ๊กตาหน้ารถยังครับ
ยังไม่มี
คุณตุ๋ยเชิญคุณตุ๋ยเชิญ
เรานั่งคนขับดีกว่า
เท่าไหร่อะพี่
11 ล้านกว่า
11 ล้าน
11 ล้าน
โอ้โหมันทำด้วยทองคำเหรอเนี่ย
11 ล้าน 3
ขายขนมอะไรยะ ถึงได้รถแบบนี้
ขาดคนนั่งนะ
โอ้ยอยากเป็น
จะบอกว่าเป็นรางวัลตอบแทนความมุมานะของที่ทำให้พ่อเห็นนะ
ใช่ค่ะใช่เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งของชีวิตค่ะ ว่าเขาอย่างน้อยได้เห็นว่าเราตั้งใจ
อิตาเลียน
ได้ข่าวว่าเป็นคันแรกด้วย หรือเปล่าฮะ
คันแรกในประเทศไทย
คันแรกในประเทศไทย
ที่บ้าน
คนเดียวมี3
รถอะไรคะ
เรือหางยาว
เขาเรียกเป็นลำ
และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันเลยนะคะโอ้โหข้อนี้ตอบถูกกันเยอะมากแต่ผู้ที่เข้ารอบนะคะก็คือคุณบอลค่ะ